โอเค เริ่มแล้ว อ่าแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ก็อยู่ใน BestEvil นะครับ รายการแห่งความชั่วร้ายอยู่กันในเกม Marvel Future Fight นะครับ ซึ่งในวันนี้จะมาลง W เอ้ย W W W B เออ W B หรือ W B ก็ได้นะครับ ก็เป็น World Boss นะครับ ตัวย่อมาจาก World Boss นะครับ World Boss ก็คือ พวกนี้นี่เอง ซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสังเกตดีๆนะครับ ตั้งแต่คลิปเจ็ด แปดนะครับ คลิปสองคลิปที่แล้วจะเป็นวันเดียวหมดเลยนะครับ ก็ดูได้จากเวลสามสิบเก้าแล้วก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังยังยังไม่ได้ไปทำอะไรเวลอัพมา ก็คือแบ่งเป็นคลิปไง อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับสำหรับวันจันทร์ วันนี้นี่เอง ยังไม่วันจันทร์หรอก เออวันจันทร์แล้ว มันเที่ยงคืนไปแล้วไง โอเค เดี๋ยวเรามาจะมาลง Proxima Midnight กันนะครับวันนี้ ขั้นแรกก็ อ่ะ part นี้ก็จะให้ชารอนโรเจอร์โซโล่แล้วกันนะ คิดว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะชารอนโซโล่นะครับ เดี๋ยวไปดู status ชารอนคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ตามนี้เลย status ดูเอาเองนะครับ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็กดหยุดนะครับ หรือว่ากอกลับไปได้นะครับ เพราะมันเป็นใน YouTube YouTube แล้วก็ skill ยังอัพไม่เต็มด้วยซ้ำ เซตหินก็ พลังความกดของฮักนะครับ ยูนิฟอร์มไม่มี เกียร์ เกียร์แรก เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สาม เกียร์สี่ โอเค จะเน้นไปที่ ลด cooldown นะครับ ส่วน เกียร์พิเศษ อันนี้ยังหาโหดๆไม่ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะหา หนึ่ง time เหมือนเดิม แต่ว่าเอาให้สักร้อยสี่สิบขึ้นนะครับ จะได้แรง มา เอ้ย ดูการ์ดก่อน ต้องเป็นธรรมเนียม ดูของฝรั่งมาฝรั่งเขาก็โชว์แบบเนี้ย <laughs> โชว์ข้อมูลตัวละครแล้วก็โชว์การ์ดใช่ไหม แล้วก็เริ่ม อะไรประมาณนี้นะครับ ตาลอด อันนี้การ์ดกาก อย่าไปสนใจมันครับ ข้าม โลกิ โลกินี่ต้องมีพูดเลย อันนี้ที่เอามามาใส่เพราะว่า มันมีพลังโจมตีพลังงานไง ก็ตอนนั้นเล่นชารอนอยู่ด้วยก็เลยยัดแม่งเลย ที่จริงน่าจะหาพลังโจมตีทั้งหมดดีกว่า พอเราเล่นหลายตัวไง มันต้องใช้ผ่านด่านหลายตัวด้วย ก็อย่าเอาแบบ หลักๆอะไรประมาณนั้นก็เอาหา ทั่วเอ้ยหาทั้งหมดไปดีกว่า ก็บวกแค่เก้าเอง เน้นพลังงานไปสิบสามแต่ว่าที่เน้นเยอะที่สุดนะครับในตารางนี้ก็คือ cooldown <laughs> เน้น cooldown พูดเลยเน้น cooldown จริงๆต้อง cooldown มาประจบไวอะเราถึงจะรอดในสมรภูมิรบต่างๆนะครับเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่ง อืม เพื่อนการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไป มาเริ่มกันเลย ตัวนี้นะครับชื่อว่า Proxima Midnight นะครับเป็นบอสใน World Boss นะครับซึ่งเป็นบอสเดี่ยวนะไม่ใช่บอสคู่เหมือน part ที่แล้วนะครับ ก็แกมีสมญานามว่าเจหอกหรือว่า พี เอ็ม อะไรต่างๆนานานะครับที่เขาเรียกกันนะครับ ก็เรียกเจหอกไปแล้วกันนะครับเห็นเขาเรียกกันมาเยอะมาก เจหอก เจหอกนะแกก็มี buff ของแกด้วยนะครับเพิ่มความเร็วทั้งหมด แล้วก็เพิ่มความอันนี้น่าจะลดความเร็วของเรามากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราได้ buff จากที่ ชาวโลกมาเวลร่วมสู้นะครับก็เลยได้บวกอีกสิบ สิบลบหกก็เหลือสี่กลายเป็นเราได้บวกความเร็ว สี่เปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณที่ทำให้ผมไม่ต้องลดนะครับความเร็ว ส่วน leader ผมเอาชารอนดีกว่าเพราะว่าตัวอื่นไม่มีประโยชน์หรอกอันนี้เพิ่มพลังโจมตีสายสากล อันนี้อะไร ลด debuff ก็อย่าให้ถูกอะไรสักอย่างดิ โลกิเพิ่มอะไร ถ้าทางสะกดจิตมันสะกดจิตตรงไหนวะพี่เจเนี่ย ถ้าสะกดจิตก็ต้องเป็น เจนู่นอะเจ เจเจซูเปอร์ไจแอน ต้องเจนั้นแหละถึงจะ work คุ้มค่าที่สุด ก็เอาเหมือนเดิมเลยแล้วกัน ก็คือ skill พันธมิตรโลนั้นไม่รู้จะเอาไปทำไมต้านทานสะกดจิตเหมือนกัน ก็คิดว่า อีกแล้วเหงื่อออกอีกแล้ว ติดจอเลยเนี่ยกดไม่ติด ก็เอาเป็น โลนั้นมาแล้วก็เผื่อมีอะไร สิ่งวิเศษ buff ฟื้นฟูเด้งมาสักนิดนึงไม่มีหรอกเพราะผมไม่ได้ใส่เซตหินเด้งหรือว่าเกียร์เด้ง <laughs> มันไม่มีหรอก แต่ อ่ะไม่มีอะไรจะใส่แล้วไปเลยแล้วกันมา ก็ภายในทีมก็จะมีชารอนโรเจอร์โลกิแล้วก็โลแนนนะครับ ที่เอาใส่มาเพราะว่ามันบังคับให้ใส่สามตัวนะครับจริงๆก็ไม่มีตัวจะเล่นแล้ว ที่ใส่มาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการชนะ Proxima ครั้งแรกหรือไม่ โปรดติดตามชมตอนต่อไปไม่ตอนนี้แหละ มาแล้วตื่นเต้น ครั้งที่แล้วเหลือหนึ่งหนึ่งแสนเองจากสิบเจ็ดล้าน เจ๊ใจเย็นนะครั้งนี้ผม tier สองเลยนะ ตอน tier หนึ่งมาเหลือหนึ่งแสนนะ ครั้งนี้ต้องรอดเอ้ยต้องผ่านไม่ใช่รอด เจ๊อาจจะไม่รอด บอกเลยผมจะฆ่าเจ๊ได้ เอ้ยหยุดทำไมอย่าโคกโคก เจ๊ เจ๊ทำผมผิดหวังนะเจ๊อุ้ยเลือดลดไวมาก ร่างสองยัง ร่างสองแล้วเจ๊ เยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมดองเจ๊ เจ๊ใจเย็นเจ๊อย่าปาหอกเจ๊อย่าปาหอกเจ๊ใจเย็น โดนชิบหายแล้วโดนพิษด้วย อืม เจ๊เอ้ย เจ๊เอ้ย เจ๊จะตายแล้วเจ๊จะตายแล้วเจ๊จะตายแล้ว แต่ไปไปกับเจ๊เจ๊ล้างล้างสามแล้วล้างสามแล้วเจ๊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  อุ้ยได้อยู่ได้อยู่เจ๊ตายเจ๊ตายเจ๊ตาย เจ๊ตายแล้ว เจ๊ตายแล้ว โทษทีครับ นี่คือการชนะครั้งแรกของผมนะครับสำหรับเจ Proxima Midnight เอ้ย Midnight นะครับก็ได้ข้อมูล biometric มาเป็นอะไรที่ วันนี้นอนฝันดีแล้วครับผมเพราะว่าเป็นการชนะ ครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆ ก็ นับว่าคิดไม่ผิดจริงๆนะที่ เร่งอัพ tier สองชารอนมาก่อนเพื่อนนะครับเพราะชารอนนี่เป็นตัวอะไรที่ น่าเหลือเชื่ออะไรขนาดนี้ ทำให้เราชนะบอสที่เราไม่เคยชนะได้มาก่อนนะครับ ตอน tier หนึ่งผมพยายามจับ pattern มัน หาวิธีต่างๆให้ชนะนะครับ แต่ไม่ได้ครับเพราะว่า damage ไม่ถึงแล้วก็ ตัวบางด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ tier สองมาทำให้เรา ดำเนินชีวิตง่ายขึ้นนะครับล่าของหาของง่ายนะ นี่ไงชนะเจมาแล้วได้ข้อมูล biometric ชิ้นแรกของเจแกมานะครับ ก็ เป็นไปไม่ได้อะ ข้าแพ้กับคนอย่างเจ้าดูเหมือนคนอย่างพวกเรา ดูเหมือนคนอย่างพวกเราทำให้เธอตกใจเนาะ จากคอสต้าเจอ Space Gem หรือยัง
สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั่นก็คือสามารถใช้มันได้หรือเปล่า
ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้นะฉันรู้แค่ว่าพวกเราต้องไปที่ไหน
เจ้าพวกโง่ จะคิดว่าจะชนะพวกเราได้เหรอ
แต่ดูเหมือนพวกเราจะชนะเธอไปแล้วนะ
ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่เพื่อนร่วมงานของข้าแบ็คดอฟอยู่ในป่าใกล้ๆนี้ ตอนที่พวกเจ้ามัวเสียเวลาอยู่ที่นี่เขาก็คงได้ power gem ไปแล้วล่ะ
รู้ไหมว่าเธอไม่ควรบอกพวกเรานะ
นั่นสิ ดูเหมือนข้าจะทำผิดพลาดไปสินะ
มันเป็นการสนทนาที่อุบาทมากไม่เสียงกูเนี่ย ก็ <laughs> ฉันรู้ ฉันรู้จักป่านั้นเป็นอย่างดีเลยล่ะถ้าแบ็กดรอปอยู่ที่นั่นฉันจะไปหาเขาเองอะ เสียงแบ็คแพนเทิร์นจริงเหรอวะ นำทางเราไปสิทีชาร่า เป็นการสนทนากันระหว่างซูเปอร์ฮีโร่มาเวลกับ อ่า Black Order นะครับ ซึ่งถ้าเสียงพากย์อุบาทขนาดนี้แล้วผมว่า <laughs> ถูกถูกไล่ออกจากงานแน่กู ก็เป็นการพากย์ฮาๆไป จบคลิปนะครับ จบยังวะ โอเค น่าจะได้แล้ว ก็เมื่อกี้นะครับ เป็นการชนะครั้งแรกของผมจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ Proxima Midnight นะครับ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะชนะนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆก็ต้องขอบคุณเธอคนนี้อีกแล้วนะครับ part ที่แล้วก็ชนะบอสคู่ไปแล้วนะครับ โดยการโซโล่เพียงคนเดียว part นี้ก็โซโล่เพียงคนเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ชนะเจ๊ไปเรียบร้อย อ่า กลายเป็นประสบความสำเร็จนะครับ ก็ โหดไหม ชารอนโรเจอร์ มีอะไรทำอีกไหมวะ วันอังคารก็จะเป็น Black Dog นะครับ เดี๋ยวก็รอดูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมได้อัดวิดีโอนะครับ ในวันนั้นนะครับ Black Dog นี่บอกเลยว่าสู้ยากมาก เป็น ตัวอะไรที่ผมเคยสู้มาแล้ว ยากเหี้ยๆเลยอะบอกเลย ไอตัวนี้พอตีเข้าบ้าง ไอนี้พอตีเข้าตีเข้าตีเข้า ธานอสยังตีเข้ากว่ามันอีกนะครับ แต่ธานอสตัวนี้คิดว่าตีเข้าแหละ แต่ว่ามัน ยัด skill ใส่เรารัวๆ <laughs> ไม่มีที่หลบนะครับ ก็ตอน tier สองยังไม่ได้ลองเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปลองวันอาทิตย์หน้า อันนี้ก็ ไอเนี่ยมันมันมันเป็นโรคหรือมันเป็นอะไรไม่รู้นะถึกสัสๆอ่ะ มีเกาะมีอะไรไม่รู้ สงสัยต้องอัพเจาะเกราะมามั่งเลยอะ โอเค เดี๋ยวมาเล่นในนี้โชว์แล้วกัน ระหว่างมีเวลานะครับ ก็ ด็อกเตอร์ออกโตพุส สำหรับด็อกเตอร์ออกโตพุสนะครับ ด่านนี้คิดว่าเป็นด่านที่ ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะ ถึงจะมี tier สองแล้วก็ตามผมเคยตายมาแล้ว <laughs> ตายตอน tier สองนี่แหละ ใช่ไหมวะ เออ ใช่นั่นแหละ ก็คือเลเซอร์นะครับ ยืนจ่อให้เลเซอร์ยิงก็คือ skill วนไม่ทัน ตามนั้นเลย เดี๋ยวไปสู้เลยดีกว่า มาดูนะครับว่าด็อกเตอร์ออกโตพุสมันจะตายภายใน กี่ วินาที นี่ไงห้า Black Order แล้วก็ธานอสเราจะต้องสู้ให้ได้ครับในอนาคต ไอ้ห้าตัวนี้ต้องสู้ให้ได้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ <laughs> ธานอสนี่เอาไว้ทีหลัง คิดหนักมากธานอส อ่ะคำรามครับคำราม เริ่มกันเลยด็อกเตอร์ออกโตพุส โอ้ยด็อกเตอร์ถึกใช้ได้วะ ถึกใช้ได้วะด็อกเตอร์ นี่ไง skill ถึงจะวนครบมาพอดี ป้องกันก่อนนี่ไงเลเซอร์นั่นไง ดีแล้วที่ผมเมื่อกี้ไม่โดน เพราะว่าผม skill สามไปทัน นี่ไง skill สามทัน เออรู้แล้วกด skill สามตอนที่จะยิงเลเซอร์ไง ไม่เป็นไรมันตายแล้ว ไม่รอดแล้วปับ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 เรียบร้อย ด็อกเตอร์ออกโตพุส เลเซอร์แกทำอะไรฉันไม่ได้ ไม่รู้จะยืนยอสรรเสริญมันยังไงและเจ้าชารอนโรเจอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่โคตรโกงหมาปลาไหลโกงด้วยความอมตะของมันนะครับทำให้บอส ทำ damage อะไรมันไม่ได้เลยนะครับ อ่าก็จะได้ที่แน่นอนก็คือข้อมูล biometric ฮักอามาเชดูอุตนะครับอุตอุตโชอะไรอามาเดอุชโชนะครับก็คือเป็นเดอะฮักคนที่สองหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้วอป เจ้า เจ้าพึ่งน้อยเอ้ยไม่ใช่พึ่งดิต่อน้อยของเรานะครับ วอปแปลว่าต่อใช่ไหม B แปลว่าพึ่งโอเค วอปต่อนะครับ ส่วนต่อไป มา Destroyer ตัวที่เหลือก็ คิดว่าต้องเอาวีนอมไป เอ้ยไม่ใช่วีนอมดิโลกิไปเลยใช่พี่น้อง จัดไปไฟกระพริบ เอาโล กิเอา Squirrel Girl เหรอ Squirrel Girl เห็นในเนื้อเรื่องเขาบอกว่านะมันเคยตบธานอส ทีเดียวนะครับ สยบเลยครับ ตบธานอสทีเดียวสลบเลยครับ ไม่รู้ทำได้ไงนะครับก็ใน comic แต่ในเกมนี้คิดว่าไม่น่าจะทำได้หรอก ต้องใช้การหลอกล่อนิดหน่อย มา Des Destroyer นะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับทั้งทั้งตัวมันทำด้วยไวเบเนียมนะครับ หรือ แร่เดียวจากที่ทำโล่กัปตันนะครับก็เลยเป็นตัวอะไรที่โคตรเหี้ยมากนะครับถ้าเกิดใน หนังหรือในอะไรนะครับ เฮ้ยทำอะไรของแกเนี่ย แช่แข็งไปซะ เอ้ยมันจะยิงลำแสงใส่แล้วว่าแล้วเชียว ลำแสงของแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก กระจอกงอกง่อย ยิงมั่ง โอ้ยลูกไฟอุกกาบาตอุกกาบาต ล้อเล่นไม่เป็นไรหรอก เรียบร้อยครับ โลกินี่ก็เป็นตัวอะไรที่ ตีแรง มากๆเหมือนกันนะครับเป็นตัวที่สองที่ผมชอบเลยนะครับ ลองอยากชารอนนะครับ ตอนที่มันแยกร่างใช่ไหมตัวแยกร่างมันจะมี อัพถ้าอัพ skill สูงสุดนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถของผู้ใช้นะครับ ซึ่งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสมมุติเราตี หนึ่งหมื่น ใช่ไหม มันก็จะตี เก้าพันห้าร้อย เยอะไหมถึงสี่คูณสี่ เก้าพันห้าร้อยคูณสี่ ตายแล้ว เป็นตีเป็น อื้อหือ เก้าพันห้าร้อยคูณสี่ เฮ้ย ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นกว่า มา ก็อีกอันหนึ่ง เป็นอันที่เรียกว่าน้อยที่สุด โรแนนเหรอ โรแนนเจอกับโรแนนดีไหม ใส่โบนัสไป ไม่ อ๋อ มี มีตัวเดียวนี่หว่าโบนัส เอามา มา โรแนนตัวเดียวพอ ไม่เป็นไร เป็นการวัดระหว่างโรแนนตัวจริงกับตัวปลอมนะครับ อันนี้ก็เป็นการแถมนะครับ สำหรับใครที่มาชมชารอนปราบพ็อกซิม่านะครับ อย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดช่วงนี้เป็นช่วงที่เสียเวลาก็ปิดไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ แต่ฝากกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสู้ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วมามา ไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมด่าเอา ว้า skill หกดาวไหมครับ พี่เอา skill เดียว <laughs> skill เดียวตายเลย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับผม skill เดียวตายเลย โรเนนเราโหดจริงๆ แต่มันไม่โหดนะเวลาไปลงอะไรพวกนี้ไง เอาได้แค่ buff ของมันน่ะ มันไม่มีท่า iframe หรือเปล่าวะ ท่า iframe ก็คือท่าอมตะนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะ สำหรับโรเนนนะครับ เอาแล้วครับ ก็ไม่เป็น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับวันนี้ผมคิดว่าผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า ชารอนโรเจอร์โซโล่พ็อกซิม่ามิดไนท์นะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมา อัดบอสตัวอื่นให้ดูกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปดูรายการความชั่วร้ายขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ซูมอะไรของกูวะ <laughs>